เอา
เกี่ยวบนี่ <laughs> ใจเย็นๆนะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะแอน เสียงเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือและก็ทุกๆกำลังใจนะคะกับงานวันนี้งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดโพทองตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับ เย้
สวัสดีพี่น้องจากต่างจังหวัดนะคะมาร่วมบุญในวันนี้แล้วก็มาให้กำลังใจกับคอนเสิร์ตในงานของวันนี้ด้วยแอนอรดีเดินทางมาจากนะคะขอนแก่นแต่ว่าเมื่อคืนนี้แสดงอยู่ทางฝั่งทางภาคกลางกันสักนิดนึงเราต้องพูดไทยไหม
ครับผม ครับ แมนครับผม พูดไทยสิ เฮ้ย
บอกเล่าอยู่นี่มีคนอีสานบอกคะ
เจ้าเห็นบ่เห็นบ่
ฮาลังคน
อ่ะ
มาเป็นคนอีสานแต่ว่ามีผัวเป็นคนอีสาน
<laughs> โอ้เออ
ก็มีเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะหนูก็เป็นโรคอะไรไม่รู้เห็นแบงค์อะไรยื่นมามันก็จะแบบมันจะดึงดูดไปเลยของมันเอง
<laughs> เออเออเออดี
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะหนู
ดีแล้วล่ะ เอาไปให้จับมือพ่อ
จับมือไหมคะมา
อ่า
พี่แอนสวยไหม เอา
โอ้
ง
ย
งอยู่ขอบคุณค่ะ ว้าย ป๊าบเมียมาเลย <laughs> ไม่ไหวค่ะ
<laughs>
ค่ะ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 โอเคให้พี่เหรอคะ
อย่าให้ห้องทอ
อ๋อต้องให้ป้าเหรอคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ถูกแล้ว
โอ้
มันต้องพูดอย่างนี้แหละ
มีลูกโป่งด้วย
อ่า
วันนี้นอกจากแฟนคลับนะคะของแอนอรดีแล้วมีแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยมีไหมคะระหว่างแอนกับบอยอยู่ฝั่งไหนคะ
ครับผม
ได้ยิน เราไลฟ์สดนะคนดูตอนนี้เท่าไหร่คะสายซูม 3,000 อ้าว
ว้า
หน่อยเถอะ ปกติเวลาถ่ายรูปกันเกือบ2 ชั่วโมง
อู้
ขอบคุณค่ะพี่รู้ได้ไงว่าหนูยังไม่กินข้าวเลย
อ่า <laughs> โอ้โหเสียงน่าสงสารมาก
หนูไปหายามาหนูกินได้นิดเดียวแล้วตอนนี้ก็ยังไม่กินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ปิ่งไก่แดงทั้งนี่นะที่นึงเด้อบอกเลยขอบคุณนะคะคุณแม่ด้วยแล้วเดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนกันให้ทุกท่านถ่ายเซลฟี่ขึ้นมาแล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้จับโทรศัพท์ให้นะคะเพราะว่าอาจจะเสียบรรยากาศในการแสดงเนาะให้ทุกคนถ่ายขึ้นมาได้เลยแล้วก็แบบเดี๋ยวจะนั่งให้ถ่ายกันใกล้ชิดเลยนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจมากๆค่ะมื้อนี้บ่มีหยังมาฝากนอกจากความสนุกสนานขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆค่ะ
ครับ แมนครับผม ครับ เอาหอดงามมวนแล้วครับพี่น้อง ลูกเด้อลูกเด้อ เยอะ
สาวกคนอกหัก คือสมเฮาผู้สาวสา กับชีวิตที่ผ่านมา กับน้ำตาที่เสียไป บนเส้นทางโลโซ